ขออะไรสดนะ
มันจะได้ไล่ได้
บรรยากาศการเรียนนะครับ รุ่น2/64
เก็บกรรไกร
อาชีพสวนลุมพินีนะครับห้องอาจารย์อาจารย์เปียก
หนีบผม เก็บกรรไกรหนีบผมก่อน เก็บกรรไกร ไม่ใช่เก็บหวี ใส่กรรไกร
ไม่สัมภาษณ์ ไม่งั้นผิดไหม ป้า ขอถ่ายลง YouTube หน่อย นี่รุ่นไหนรุ่นไหนเนี่ย พี่ชาติ นั่นส่งลง YouTube แล้วนะเนี่ย
ไลฟ์ อันนี้ได้ทรงผมใหม่ไปวันนี้นะคะ
น้องท็อป
หน้าตาหล่อขึ้นมีแฟนได้เพิ่มอีก5คนนะคะ
ภาคไปด้วยครับ
บรรยากาศในห้องเรียนนะคะ สนุกสนานกันมากคุณครูจะแบ่งให้พวกเราจับคู่2คนนะคะ แล้วก็มีเป็นกลุ่มด้วยนะคะ ซึ่งทำให้น้องๆเนี่ยมีโอกาสได้ แนะนำซึ่งกันและกันนะคะ ใครที่มีทักษะที่เก่งกว่า ก็จะช่วยอีกคนหนึ่งทำให้พวกเราพัฒนาได้เร็วขึ้นนะคะ
ก็ วันนี้นะครับเดี๋ยวบ่ายสองอาจารย์จะเปลี่ยนการแบ่งข้อผมให้นะครับฝึกการแบ่งข้อทั้งหมดเลย ซึ่งหลักการแบ่งข้อทั้งหมดที่อาจารย์ได้มาคืออาจารย์เรียนรู้มาทั้งหมดนะครับเรียนมานะ เชื่อผมเรียนมานะครับ บ่าย 2ถึง 3 โมง ที่เราจะเปิดนี้แต่ว่าถามว่าชั่วโมงเดียวพอไหมไม่พอ เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้คาบเช้านะครับจะมาทวนการแบ่งข้อจับข้อ ก่อนที่ขึ้นมิดโคนเนาะ มีมิดโคนไม่แน่พี่สมหมายอาจจะมาทันก็ได้เพราะว่าแกมาสาย นะครับซึ่ง ก็สนุกไหมพี่ คุณสนุกไหมเรียน สนุกมากเลยเนาะหัวฟูเลยอ่ะ มาจากไหนนี่มาจากไหน กาญจนบุรีดู YouTube ช่องอาจารย์เปียกมากไปใช่ไหม พลาดไปก็แทรกเลยมาจากเมืองกาญแล้วตอนนี้มาเช่าบ้านอยู่กรุงเทพเพื่อจะมาเรียนโดยเฉพาะ นะครับซึ่งอาจารย์เปียกก็เปิดสอนทั้งเสาร์อาทิตย์และจันทร์ถึงศุกร์นะครับจันทร์ถึงศุกร์ก็หลักสูตรในตรงนี้2 เดือนนะครับเสาร์อาทิตย์ก็2 เดือนนะครับแต่ว่าเอาคนที่สะดวกเรียนวันจันทร์ก็มาเรียนจันทร์ไม่สะดวกเรียนเสาร์อาทิตย์ก็สะดวกเรียนเสาร์อาทิตย์ก็ไปเสาร์อาทิตย์ได้นะครับก็ลองสอบถามกันดูนะ ไม่รับแล้วไม่เรียนนี่จบพอแล้ว มันก็สอนเหมือนเดิม ว่างก็มาเรียนอย่างอื่นเนี่ยต่อได้ พอแล้วรับแค่นั้นนะรับไม่เยอะเสาร์อาทิตย์8 คน แต่บางรุ่นก็14ให้ผมพักบ้าง แต่ก็ยังก็สนุกนะ คือการเรียนรู้เขาเรียกอะไรนะการเรียนรู้ถ้าเราเรียนให้มันสนุกมันก็จะไม่ซีเรียส นะ ก็สอนไปเรื่อยๆครับไม่มีเกษียณหรอกโกหก หัวหน้าบอกว่าสอนจนกว่าจะไม่ไหว มีคนเรียนก็สอนไปเรื่อยๆไม่มีคนเรียนก็นอนเล่น ไม่มีปัญหา รุ่นหน้าก็ขึ้นระดับ2กันแล้ว เนี่ยเหมือนที่เราเรียนตอนนี้เหมือนผมบอกนะก็คือ จะไม่มีโอกาสมาเรียนอย่างนี้อีกแล้ว นะครับแล้วเวลานั้นหลังจากนั้นออกเวลาเราออกข้างนอก ผ่านไปอีก สัก2 เดือนเวลาตัด เพื่อนเพื่อนบางคนเอ๊ะมาเรียนพร้อมเราทำไม เขาตัดเก่งกว่าเรา เอ๊ะทำไมเราตัดไม่ได้เอ๊ะโน่นนี่นั่นอ่ะอย่าไปตำหนิตัวเองนะครับให้เรากลับมามองตัวเองว่าวันแรกที่เรามาน่ะเรารู้จักเครื่องมือดีพอหรือยังจับเครื่องไม้เครื่องมือเป็นไหม นั่นแหละมันจะมีกำลังใจในการเรียน เราจะไปเรียนเปรียบเทียบกับคนที่เขาเรียนมาหลายๆที่เรียนมาแล้วเป็นมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วน่ะถ้าเราไม่เคยมีอะไรเราไปเปรียบเทียบเขาน่ะเราจะท้อ อันนี้คือคติที่ผมบอกเลยนะครับ เขาถึงได้บอกว่าเราอย่าเอาก้าวแรกของเราไปเปรียบเทียบกับคนที่ก้าว1 ล้านหรือก้าว10,000ยังไงก็ไม่ทันเขาหรอกครับแต่ถามว่ามันเป็นไหมเรียนตัดผมมันเหมือนกับการวิ่งมาราธอน เข้าเส้นชัยทุกคนครับ เป็นเร็วเป็นช้าอยู่ที่ตัวเอง เหมือนหลายๆท่านพยายามถามบอกว่าอาจารย์เรียนแล้วมันได้ทรงอะไรบ้าง เรียนแล้วตัดเป็นเลยไหมเรียนแล้วเปิดร้านได้เลยไหม อันนี้ไม่มันตอบไม่ได้เลยนะครับคำถามคำนี้มันอยู่ที่ตัวเรา ว่าเรามีงบนานไหมงบสั้นไหม อย่างผมเนี่ยผมทำเป็นช่าง3 เดือน ผมทุบหม้อข้าวตัวเองเลยนะผมไม่อยากวิ่งวินแล้วไงเหนื่อย3 เดือนอยากอยู่ร้านแล้ว ก็3 เดือนจริงๆครับผมเรียนจบ3 เดือนผมเป็นช่างอยู่ในร้านจนทุกวันเนี้ย นอกจากไปเรียนเพิ่มเพื่อเราอยากได้ใบประกอบวิชาชีพอยากได้ความรู้เพิ่มทำสีทำพวกซาลอนสมัยก่อนซาลอนฮิตใช่ไหมผมก็ไปเรียน ก็เสียเงินไปอีก 30,000 บาท หลังจากนั้นผมก็ไม่เรียนอีกทุกวันนี้ก็เรียนรู้ใน YouTube เรียนรู้ในคนที่เขาเก่งกว่าเราแค่นั้นเอง ถามว่าทุกวันนี้ผมยังดูอะไรอีกไหมใหม่ๆต่างชาติต่างอะไรผมดูหมดนะครับ เครื่องมืออะไรที่ผมเห็นไม่เคยใช้ผมก็เปิดรับใช้เปิดฟังเปิดฝึกตามทำเป็นหมด อยากให้ผมตัดทรงอะไรบอกมาดิ ก็ได้หมด จริงไหม ไม่ใช่เก่งนะครับเพียงแต่ว่าทำมาก่อนแค่นั้นเอง อย่าบอกว่าเอ๊ะทำไมอาจารย์เก่งจังเลยอาจารย์พรสวรรค์ดีมากเลยโอ้ผมบอกเลยว่าครั้งแรกที่ผมเป็นช่างผมเกลียดช่างอันดับหนึ่งของโลกเลย เกลียดช่างตัดผมอะ ถึงได้บอกว่าเกลียดความสวยก็เลยได้คนสวย จริงไหมครับ อันนี้เรื่องจริงนะ แต่ในวันที่ผมเอาจริงขึ้นมานะ ผมถามอาจารย์เลย อาจารย์ผมจะเป็นช่างภายใน3 เดือน ผมต้องทำอย่างไรบ้าง ผมไม่ถามเลยนะบอกอาจารย์ผมจะเป็นช่างมันยากไหมอาจารย์ ถ้าถามคำนี้อีกนานนะผมบอก ถ้าในความคิดของเราคิดคำนี้ว่ามันยากยากยากมันจะติดแค่นั้นแหละ เหมือนเขาบอกว่าคนเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยบอกว่าเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้หรอก แต่มีแค่คนเดียวที่บอกว่าฉันทำได้ฉันได้คือตัวคุณอะยังไงก็ห้ามคุณไม่ได้ที่ไม่ให้เป็น แต่กลับกันถ้าหลายคนบอกว่าคุณทำได้คุณทำได้เป็นร้อยเป็นพันคนเพื่อนในห้องเนี่ยแต่มีแค่คนเดียวแค่นั้นบอกฉันทำไม่ได้ฉันทำไม่ได้ ยังไงคุณก็ไม่เป็นครับ เพราะนั้นทัศนคติของคุณเนี่ยต้องได้ ความคิดต้องคิดว่าเรามาเรียนเพื่ออะไร เรียนเพื่อฆ่าเวลาก็มีเวลาก็ไม่ได้ว่ากันนะถ้าเรียนเพื่ออยากเป็นช่างจริงๆเนี่ยผมให้เต็มร้อยครับผมบอกเลยไม่มีกัก อันนี้เรื่องจริง นะครับ มันออกไม่ได้ มอเตอร์ไซค์เขาจอดอยู่ นะ ไม่เป็นไรหรอกจานออกได้ไม่เบี่ยงซ้ายออกได้อยู่ เบี่ยงได้เลยไม่เป็นไร ไม่ได้เหรอโอ้ไปเรียนมาใหม่ไหม ขับรถดูเดิมไม่ได้รถ ปิดเลยนะ